สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่มีต่อผลงานของนักกีฬาไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยที่ในคลิปนี้จะเป็นมุมมองของแฟนกีฬาชาวเวียดนาม หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงรอบชิงชนะเลิศในศึกซีเกมที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้อย่างสนุก 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-17 21-25 32-30 และ 25-21 ส่งผลให้นักตบสาวทีมชาติไทย สามารถคว้าเหรียญทองในมหกรรมซีเกมได้เป็นครั้งที่ 14 ติดต่อกันเข้าให้แล้ว ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้แฟนๆชาวเวียดนามเขาจะมีความรู้สึกหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางคอมเมนต์จากพวกเขากันดูครับ โดยความคิดเห็นแรกนี้ได้มากล่าวด้วยความเสียดายต่อความพ่ายแพ้ของเวียดนามว่า แมตช์นี้มันน่าจะแตกต่างไปนะ ถ้าเราสามารถเอาชนะได้ในเซตที่ 3 มันมีหลายคะแนนเลยที่เราไม่สามารถคว้าความได้เปรียบมาจากพวกเขาได้ มันจึงเป็นราคาที่เราต้องจ่ายในท้ายที่สุด ส่วนคนต่อมาก็มองถึงเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า นี่มันเป็นเพราะว่าเราไม่กล้าหาญกันมากพอ เซตที่ 3 มีโอกาสที่จะได้ set point อยู่หลายครั้ง แต่ว่าก็ไม่สามารถคว้าความได้เปรียบเอาไว้ได้ ในขณะที่คนไทยสามารถทำมันได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมต่อไปว่า การเล่นกันด้วยสภาพจิตใจแบบนี้ คุณก็จะแพ้แบบนี้ล่ะ คุณจะไม่มีคุณภาพเพียงพอที่จะเล่นกับคนไทยได้เลย เรามีโอกาสกันอย่างมากมายแต่กลับคว้าเอาไว้ไม่ได้ การแพ้ที่สภาพจิตใจจะทำให้คุณต้องอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่เสมอ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เสนอแนะว่า ถ้าเราต้องการมีสภาพจิตใจที่มันแข็งแกร่ง ก็คงจะต้องลงทุนได้อย่างคนไทย ออกไปในระดับนานาชาติให้มากขึ้น น่าจะทำให้มันมีความแตกต่างได้ในทันที ส่วนคนต่อมาก็ได้มองถึงความปราชัยของทีมชาติเวียดนามไปในแง่บวกว่า ถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่นี่มันพิจารณาได้ว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมเลยของทีมชาติเวียดนาม เราสามารถเล่นกับไทยด้วยจิตวิญญาณ และก็ใส่ความพยายามในทุกๆลูก เราแค่เพียงต้องพัฒนาในเรื่องของบอลแรกและก็ skill ในการป้องกัน และเวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความมั่นใจไปอีกด้วยว่า ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งเวียดนามจะสามารถเอาชนะไทยได้เป็นอย่างน้อย และก็ก้าวไปสู่ในระดับโลกได้ ซึ่งในเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองว่า ถ้าเวียดนามมีบอลแรกที่มันดี พวกเธอก็อาจที่จะเอาชนะไทยไปได้แล้ว เวียดนามยังจำเป็นที่ต้องพัฒนาบอลแรกหลังจากนี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า เมื่อเวียดนามสามารถพัฒนาบอลแรกได้แล้วค่อยมาพูดกัน ระดับของไทยยังคงห่างไกลจากเวียดนาม และพวกเขาก็เหมาะสมที่จะได้แชมป์ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ว่า มันเสียใจนะ แต่ก็เป็นการเล่นที่ดีแล้วล่ะ แต่อย่างไรก็ตาม โอกาสที่เวียดนามจะเล่นได้สูสีกับไทยแบบนี้มันก็ไม่มีมาก เมื่อพรพรรณนั้นกลับมา โอกาสของเราจะกลับมาเหลือน้อยอีกครั้ง ในขณะที่คนต่อมาก็มองผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า นี่มันถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากแล้วล่ะ แต่ถ้าทีมชาติไทยไม่มี2ผู้เล่นที่เรียกกลับมาจากตุรกี เราก็จะมีโอกาสที่จะเอาชนะไทยได้เลย ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ไทยนั้นเหนือกว่าเราทุกคนสามารถมองเห็นมันได้ แต่ว่าในวันนี้เวียดนามก็เล่นกันได้ดีมาก ถ้าเรายังคงสามารถเล่นกันได้อย่างนี้ต่อไป มันก็จะต้องถึงเวลาที่เราสามารถล้มทีมชาติไทยได้ ในขณะที่คนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่ได้มาตัดพ้อเล็กๆต่อไปด้วยว่า เวียดนามเนี่ยเล่นกันได้อย่างดีมากแล้ว เสียดายที่เซตที่ 3 ไทยปั่นป่วนกันแล้ว แต่ว่าโชคชะตาไม่ยิ้มมาที่สาวๆของเรา แต่ถ้าเราสามารถเล่นได้อย่างนี้ ไทยจะต้องเกรงกลัวเราใน 1-2 ปี ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความผิดหวังถึงผลลัพธ์ของเกมแมตช์นี้ว่า ฉันรู้สึกเสียใจกับเซตที่ 3 ถ้าเราสามารถดึงไทยเข้ามาสู่เซตที่ 5 ได้ เราก็อาจที่จะเป็นฝ่ายชนะ เซต 3 ทำคะแนนนำได้หลายครั้ง แต่สาวๆของเราไม่สามารถปิดเกมได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า เซต 3 เนี่ยมันคือเกมตัดสินของแมตช์นี้เลย และโชคมันก็ไปอยู่ทางฝั่งไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงการคว้าชัยของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ว่า ไทยชนะในวันนี้แต่ก็เกือบต้องอึใส่กางเกงเช่นกัน ถ้าเราชนะในเซตที่ 3 ได้ก็ไม่รู้เลยว่าเกมมันจะเป็นอย่างไร 16 ปีที่เชียร์วอลเลย์บอลมาไม่เคยเห็นเกมที่มันดูแล้วมีความสุขแบบนี้เลย เราจึงมีสิทธิ์ที่จะหวังกับอนาคตของวอลเลย์บอลเวียดนาม ในอนาคตเราจะสามารถเล่นได้สูสีกับคนไทย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปด้วยว่า ในเกมนี้ความสามารถของผู้เล่นเวียดนามก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าไทยเลยนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีผู้เล่นหลากหลายคนที่จะมาตีทำคะแนนได้อย่างไทย อันทำให้เราต้องพึ่งพาแต่ทานทุยเท่านั้น ที่ผ่านมาไทยก็เหนือกว่าเราอยู่เสมอ แต่ในวันนี้เวียดนามได้พิสูจน์แล้วว่า เวียดนามสามารถไล่เลี่ยกับไทยได้แล้วในตอนนี้ เพียงแต่เราขาดโชคและก็มีบอลแรกที่อย่างอ่อนแอ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักกีฬาเวียดนามต่อไปว่า เราทำให้ไทยต้องเจอกับงานที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ ฉันจึงเชื่อว่าในอนาคตเราจะสามารถเอาเหรียญทองของไทยมาได้อย่างแน่นอน ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มองว่า โดยทั่วไปแล้วเรานั้นแย่กว่าไทยอยู่ในทุกทาง บอลแรกนั้นแย่มากทำให้ตัวเซตไม่สามารถช่วยดึงความสามารถของตัวรุกได้อย่างเต็มที่เลย มันน่าเสียดายมากที่เราไม่มีบิกเตียนในครั้งนี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงประสิทธิภาพของผู้เล่นไทยของเราว่า ผู้เล่นเบอร์ 16 ของไทยอย่างพิมพิชยายังคงเล่นได้อย่างคงเส้นคงวา ในขณะที่อัชราพรและชัชชุออนนั้นไม่ดีมากนักในแมตช์นี้ ตัวเซตของไทยก็ยังแย่กว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน โดยทั่วไปแล้ว ปีนี้เรามีโอกาสดีเลยที่จะชนะพวกเขา แต่ว่าโชคไม่ดีในเซตที่ 3 ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แซวถึงการจ่ายบอลของมือเซตของไทยในแมตช์นี้ว่า บอล2ของไทยเนี่ยมันทำให้ตัวตีระดับ masterpiece ยังต้องถูกบดบัง แพ้แต่พอใจผลงานของเวียดนามมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อไปว่า ก็รู้อยู่นะว่าไทยนั้นสูญเสียไป 30% จากความแข็งแกร่งในทีมของพวกเขา แต่ใครจะคาดคิดกันล่ะว่าบอล2ของไทยนั้นอ่อนแอมาก ทุกลูกมันบีบคั้นเพื่อนร่วมทีม ไทยที่ไม่มีพรพรรณก็เหมือนกับสูญเสียพลังไป 50% ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องมือเซตของไทยเราที่ยังไม่ค่อยลงตัวในรายการนี้แบบติดตลกว่า หลังจากแมตช์นี้ก็ไม่รู้ว่ามิตรนุสราจะถูกเรียกตัวกลับมาช่วยผ่านบอลในทีมชาติหรือเปล่านะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงการพ่ายแพ้ของเวียดนามในแมตช์นี้ว่า วอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ยยังคงแพ้ไทยในหลายสิ่งเลย ตั้งแต่บอลแรกความสามารถในการดึงบล็อก แล้วก็การเล่นเกมรุกที่รวดเร็วในตำแหน่งที่ 3 เราแพ้กับพวกเขาอยู่มาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า ระดับการเล่นของเรามันมีจำกัด แต่การที่ทำให้ไทยต้องหน้าเขียวได้ถึง 2 เซตมันก็ถือเป็นความสำเร็จของทีมชาติเวียดนามแล้ว แต่ถ้าไทยนั้นมีพรพรรณก็เกรงว่าเราจะต้องพ่ายแพ้0-3 เซตอีก เวียดนามยังคงต้องมีอีกหลายสิ่งเลยเพื่อที่จะสามารถล้มไทยได้ แต่จะเฝ้ารอวันนั้น มันจะไม่ห่างไกล ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็จึงได้มากล่าวว่า ทีมชาติไทยเนี่ยคือท็อป 15 ของโลกนะ เรายังคงต้องเรียนรู้อีกมากมายเลยจากพวกเขา ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมด้วยว่า เวียดนามคงจะต้องมีสัก3ทานทุยถึงจะสามารถเทียบเท่ากับทีมชาติไทยได้ ชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นี่ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงทีมชาติเวียดนามของเขาต่อไปอีกว่า เรายังคงต้องการเวลาสำหรับทีมชุดนี้ให้ได้ลงแข่งขันร่วมกัน และก็สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้มากขึ้นกว่านี้ แล้วพบกันใหม่ในซีเกมครั้งต่อไปนะไทยแลนด์ ฉันจะไปกินหม้อไฟไทยถึงประเทศไทยเลย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนกีฬาชาวเวียดนาม หลังการคว้าแชมป์ซีเกมได้อีกครั้งของนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ